สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
วันนี้นะคะทุกคนเราจะไปสวนกันนะคะ เราจะไปสวนทุเรียนสลิมแต่งตัวเป็นชาวสวนพร้อมมาก เกดก็พร้อมแล้วนะคะ วันนี้พ่อจะไปแต่งแหนงทุเรียนแต่งดอกทุเรียนนะคะ เราก็เลยจะไปดูพ่อนะคะ ก็แวะไปเที่ยวชมสวนแหละ เพราะว่าเกดก็ไม่ได้ไปหลายปีแล้วนะคะ ตั้งแต่ไปอยู่เมืองนอกอะไรเงี้ยก็ไม่ได้ไปสวนก็เลยอยากเข้าไปดูสวนสักนิดหนึ่งนะคะ ก็เดี๋ยวเราจะขับมอไซค์ตามพ่อไปแต่พ่อจะไปรถยนต์เพราะว่าเดี๋ยวเราจะกลับมาก่อนสลิมจะต้องมาทำงานนะคะ Nasılsın? <laughs> ตอนนี้นะคะเราก็ขึ้นมาถึงบนสวนแล้วนะคะทุกคนทรหดมากขับรถข้ามคลองขึ้นเขามา คือเกดซ้อนสลิมมาได้สลิมมาซ้อนเกดมาได้แบบว่านิดเดียวแล้วก็ต้องไปขึ้นรถยนต์กับพ่อเพราะว่าเกดขับมาไม่ได้นะคะ เพราะว่าทางมันแฉะฝนมันตกหนักมากเมื่อวานแล้วทางมันก็แบบแฉะมันลื่นอะไรอย่างเงี้ยกลัวจะแบบรถล้มนะคะ เกดก็ขับมอเตอร์ไซค์ไม่เก่ง <laughs> เกดก็ค่อยๆขึ้นมานะคะ เดี๋ยววันนี้เราก็จะมา สาธิตวิธีการแต่งดอกทุเรียนนะคะ ว่าชาวสวนทุเรียนเขาทำกันยังไงนะคะ เดี๋ยวจะพาชมสวนด้วยนะคะ ซึ่งสวนแปลงนี้เราก็เป็นสวนที่ใกล้บ้านเรานะคะ คือแปลงหน้าสลิมยังไม่เคยมา ก็เลยพาสลิมมาที่นี่นะคะ ต้องทำการเปลี่ยนรองเท้านะคะ ใส่รองเท้าบูทเพราะว่าหญ้ามันเปียกนะคะเดี๋ยวมันจะลื่นนะคะ ซึ่งปกติมาสวนเราก็จะใส่บูทกันนี่แหละ นี่ก็รองเท้าแม่นะคะ สลิมก็ใส่รองเท้าพ่อ <laughs> ไปเดี๋ยวจะพาไปเดินชมสวนนะคะก็จะเป็นสวนทุเรียนก็จะอยู่บนเนินเขานะคะ เพราะว่าที่ chumphon มันจะเป็นเขาเนาะที่เสมอที่เรียบมันจะมีน้อยมาก เขาก็จะทำสวนกันบนเขา อันนี้คือที่แต่งดอกแล้วนะคะ เขาก็จะเอาไว้เป็นช่อๆแบบนี้นะคะ ทุกคนเนี่ยหนึ่งช่ออันนี้ก็จะเป็นเนี่ยหนึ่งก้านเนี่ยก็คือทุเรียนหนึ่งลูกนะคะ แต่ว่าเราก็จะไว้เยอะอย่างนี้แหละ แต่พอมันออกลูกอะเดี๋ยวมันก็จะค่อยๆร่วงออกเอง แต่มันก็จะแย่งอาหารกันนะคะ คือถ้าเกิดว่าช่อที่แข็งแรงมันก็จะได้เติบโตต่อไปให้เป็นทุเรียนให้เรากินนะคะ อันที่ไม่แข็งแรงก็จะไม่ได้ไปต่อก็จะร่วงหลุดหายไป เขาจะแต่งเว้นเป็นช่อๆไม่ให้มันติดกันมาก เพราะว่าถ้าติดกันมากเวลาที่มันออกลูกมันแย่งอาหารกันมันจะไม่สวยใช่ไหมพ่อเอ ลูกมันจะไม่ค่อยสวย
มีแมลงรบกวน
ใช่ มันก็จะมีหนอนมีแมลงรบกวนนะคะ นี่เดี๋ยวพาดูต้นข้างล่าง ต้นข้างล่างนี้ยังไม่ได้แต่งดอกมันก็จะรกๆ เห็นไหมคะ มันก็จะกระจุกกระจุกกันเป็นร้อยๆดอกอะไรอย่างเงี้ย เราก็จะต้องตัดแต่งออก เพราะว่า มันจะแย่งสารอาหารกัน แล้วมันก็จะไม่สมบูรณ์ไม่สวยอะไรอย่างเงี้ย เราก็จะต้องทำให้มันเป็นช่อสวยงามแบบนี้นะคะ ทั้งหมดคือทุเรียนหมอนทองนะคะ หมอนทอง chumphon อันที่อยู่ปลายกิ่งที่กิ่งอ่อนๆอะไรเงี้ยต้องตัดออกทิ้งนะคะ แล้วก็จะเหลือไว้แค่ เอากะว่ามันดูแล้วมันแข็งแรงใช่ไหม
ก็เหลือไว้อยู่ประมาณโคนกิ่งอย่างเงี้ย ถ้าสมมุติว่ากิ่งใหญ่อย่างนี้มันมีแล้วใช่ไหม ตัวนี้เราก็เอาออกหมดเลย
ค่ะที่สลิมกำลังเอาออกตรงนั้นมันเป็นกิ่งเล็กนะคะ เพราะว่าถ้ามันมีลูกอ่ะมันจะหนักบางทีกิ่งมันจะหักอะไรเงี้ย เราก็ไม่ต้องเก็บมันไว้เอามันออก แล้วเวลาที่เราโยงลูกอะไรมันก็จะยากกว่านะคะ10 กว่าปีที่แล้วมันก็จะเป็นกาแฟนะคะ เต็มที่สวนนี้เลย ทั้งสวนเลยแล้วเราก็เปลี่ยนเป็นทุเรียนนะคะ แล้วก็หลักๆก็จะเป็นทุเรียนแล้วเราก็จะมีเงาะมีอะไรประปรายนิดหน่อยเอาไว้กินนะคะ นี่อันนี้คือเงาะนะคะกำลังจะออกดอก ซึ่งทุเรียนก็จะมีหลายรุ่นเพราะเราก็จะทยอยปลูกนะคะ อย่างเนี้ยก็จะเป็นแบบทุเรียนสาวหน่อย ต้นเล็กๆกำลังมีนะคะ นี่เห็นไหมที่เรามาปลูกแซมนะคะ ต้นมังคุดนะคะ แล้วก็จะมีหมากนะคะ หมากที่เราตาก ข้างหลังสวนทุเรียนก็จะเป็นสวนยางพารานะคะ ซึ่งยางพาราสวนนี้มันจะมีไม่เยอะนะคะ มีนิดเดียว มันจะมีสวนใหญ่อีกสวนหนึ่งอยู่ใกล้บ้านเหมือนกันนะคะ เกดก็กรีดไม่เป็นนะคะ ไม่เคยกรีด ขึ้นไปสุดเขาเลยนะคะ ทุกคน อันนี้ก็คือมันจะเกือบจะเต็มกระบุงกระบวยแล้วนะคะ เขาเรียกว่าอะไรนะ จอกยาง <laughs> เขาก็จะต้องมากรีดนะคะ กรีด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 แล้วมันก็จะน้ำยางค่อยๆไหลมา ส่วนใหญ่เขาก็จะมากรีดกันตอนเช้ามืดนะคะ แต่น้ำยางเหม็นมากนะคะ ไปนู่นนะคะ ทุกคนเดินไปสุดนู่นเลย เกดก็ไม่เคยมาเดินทั่วนะคะ เพราะว่ามันเหนื่อย เดินไม่ไหวนะคะ นี่อันนี้เต็มจอกแล้ว นี่เห็นไหมคะ คือบางต้นเนี่ยนะถ้าน้ำยางมันไหลเยอะ มันก็จะได้เต็มอย่างนี้นะคะ ในคืนเดียวมันก็จะเต็มละ แต่ถ้าบางต้นน้ำยางมันไหลน้อย มันก็จะไม่เต็ม มันก็จะเหมือน เดี๋ยวจะให้ดูนะคะ เนี่ย อันนี้ก็เต็ม นี่นะคะ อันนี้ก็เต็ม ก็จะประมาณนี้นะคะ แล้วก็จะหมุนหมุนไปให้มัน กลมๆนะคะ ให้มันก้อนกลมๆ เกดก็คือลูกสาวชาวสวนนะคะ โตมาจากแบบว่าสวนจากเริ่มแรกเลยตอนเกดเด็กๆเนี่ยที่บ้านเรา คือที่เนี่ยเขาก็จะนิยมปลูกกาแฟนะคะ แล้วก็จะมีกาแฟโรบัสต้า แล้วพอ มันอะไรมันเปลี่ยนไปนะคะ เศรษฐกิจมันเปลี่ยน เขาก็จะมาปลูกยาง แล้วก็ปลูกทุเรียนอะไรวนเวียนกันไปอะไรเงี้ยนะคะ แต่ว่าซึ่งปัจจุบันเนี่ยส่วนใหญ่ ชาวสวนที่นี่ก็จะทำสวนทุเรียนนะคะซะส่วนใหญ่เลยนะคะ ซึ่งทุกปีบางครั้งเกดก็จะเอาทุเรียนนะคะ ไปขายในเพจบ้าง แต่ก็ขายไม่เยอะ มีลูกเพจหลายคนก็แบบว่าสนใจเคยที่แบบเคยสั่งไปเขาก็ชอบนะคะ เพราะว่า มันแบบสดจากสวนแล้วเราก็ตัดแบบแก่จัดอะไรเงี้ยเราไม่ได้บ่มแก๊สนะคะ ไปถึงลูกค้าก็คือจะได้กิน กรอบนอกนุ่มในเลยนะคะ เดี๋ยวเราจะเดินลงไปที่ตีนเขาข้างล่างนะคะ ข้างล่างเนี่ยก็จะเป็นคลองแล้วก็จะมีลานนิดหน่อยเราเอาไว้แบบพัก ของเวลาเราตัดทุเรียนหาบลงไปแล้วก็จะเอาไปไว้ข้างล่างนะคะ แล้วเสร็จแล้วก็เอารถลงไปขน เพราะว่าพ่อเนี่ยทำทางรถยนต์จนถึงทั่วสวนเลยนะคะเนี่ยรถยนต์ก็คือขับขึ้นมาบนเขามาจอดกลางสวนได้เลยนะคะ น้ำนี้เราก็ปั๊มขึ้นมาจากคลองนะคะ อันนี้คือส้มโอทับทิมสยามนะคะ สลิมก็คือนะใส่ชุด <laughs> ชาวสวนนะคะ ตรงนี้ก็คือพ่อเพิ่งขุดทางใหม่นะคะ เดี๋ยวเราจะทำทางรถยนต์ลงไป แล้วก็จะเทคอนกรีตนะคะ พอลงมาข้างล่างนะคะ มันก็จะเป็นลาน ตรงนี้เมื่อก่อนมันจะมีกระท่อมอยู่ตรงนี้นะคะ แต่ว่าเรารื้อออกนะคะ แล้วก็มีคลองแต่น้ำขุ่นมากเพราะว่าเมื่อวานฝนตกหนักมากนะคะ สดชื่นมากอากาศดีมาก ซึ่งปกติน้ำมันจะใสมากนะคะ ทุกคนเวลามาเราก็จะมาตกปลา มาเล่นน้ำตรงนี้กัน แต่ว่าเมื่อคืนฝนมันตกหนักนะคะ อันนี้เราก็จะต้องติดปั๊มน้ำนะคะ ไว้รดน้ำทุเรียนเห็นไหมคะ ทุกต้นทุเรียนก็จะมีสปริงเกอร์เอาไว้รดน้ำเวลาหน้าร้อนเนี่ย เราก็จะต้องรดน้ำวันละ2 ครั้งเลย เพราะว่าทุเรียนมันต้องการน้ำเยอะนะคะ ถ้าน้ำไม่พอก็ผลผลิตไม่ดีนะคะ อันนี้ก็จะเป็นดอกรุ่นหลังนะคะ ทุกคน อันนี้เพิ่งออกดอก ซึ่งรุ่นนี้เป็นหางแย้นะคะ เหมือนต้นที่บ้านก็จะรอประมาณ110 วัน 120 วันก็จะตัดได้ อันนี้ก็จะรอนานกว่านะคะ แต่ละต้นมันก็จะมีหลายรุ่นเนาะ <laughs> ต้นนี้นะคะทุกคนที่ใบแบบเหมือนผักกระเฉดอ่ะก็คือต้นสตอนะคะเราก็จะปลูกไว้แบบตามชายแดนอะไรอย่างเงี้ยคือชาวสวนที่นี่แหละเขาก็จะมีเกือบทุกบ้านนะคะเอาไว้กินบ้างเอาไว้ขายเล็กน้อยอะไรอย่างเงี้ยนะคะซึ่งมันเหมือนเป็น พืชประจำบ้านนะคะต้องมีสตอมีทุเรียนมีเงาะมังคุดอะไรอย่างเงี้ยนะคะ มีหมากนะคะหมากนี่ขาดไม่ได้ พวกนี้นะคะก็คือดอกที่เราตัดทิ้งนะคะ เราไม่เอามันเยอะเกินไปนะคะถ้าเยอะเกินไปมันก็จะไม่ได้ผลผลิตที่ดีนะคะต้นนี้คือตัดแต่งเรียบร้อยแล้วนะคะก็จะประมาณนี้เราก็ขอถ่ายหน่อยนะคะ <laughs> ต้นนี้นะคะปีที่แล้วเราโดนขโมย ไปประมาณ 30,000 บาทอะ ก็คือเหมือนแบบว่ากลางคืนใช่ไหมเราไม่ได้แบบว่าทำรั้วรอบเขาก็ขับรถยนต์ขึ้นมาจอดแล้วก็ตัดแล้วก็ลงไปอะไรเงี้ยเราไม่ได้มีคนมาเฝ้าตอนกลางคืนนะคะ ก็คือโดนขโมยไปมารู้ตอนที่พ่อมาสวนแล้วมันก็จะมีรอยตัดเพราะว่าเราก็จำได้ว่า ทุเรียนเราตัดไปรอบไหนถ้ารอยตัดสดใหม่ก็คือไม่ใช่เราตัดอะไรอย่างเงี้ยนะคะก็คือโดนขโมยไป ซึ่งค่าเสียหายก็ประมาณ 30,000 นะคะทุกคนเยอะมากเลยแล้วพอโดนขโมยนะคะเราก็จะเปลี่ยนมาตรการใหม่กลางคืนเราก็จะต้องมาเฝ้าในช่วงที่ ทุเรียนมันถึงฤดูเก็บเกี่ยวนะคะเราก็จะต้องมีแบบคนมาเฝ้าอะไรอย่างเงี้ยนะคะถ้างั้นก็หาย เสียดายเราอุตส่าห์แบบลงแรงทำมาทั้งปีแล้วก็โดนคนอื่นขโมยอะไรอย่างเงี้ย แย่มากแต่เราก็มาครึ่งวันพอนะคะทุกคนเพราะว่าเดี๋ยวโครายไม่ได้มาโครายกินนมเกดเนาะเดี๋ยวเขาจะหิวเกดก็ให้เขากินนมแล้วก็นอนเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวเราจะต้องกลับนะคะ 3-4 ชั่วโมงก็ต้องกลับแล้ว ให้พ่อทำคนเดียวซึ่งปกติเนี่ยเขาก็จะมีจ้างคนมาช่วยด้วยนะคะ บางสวนนะคะคือเรามีทุเรียนเนี่ย1 2 3 3 4 สวนนะคะซึ่งเราก็จะต้องพ่อทำคนเดียวไม่ไหวก็จะต้องมีคนช่วยด้วยนะคะมีคนงานซึ่งฤดูเก็บเกี่ยวมันก็จะเป็นแบบฤดูนะคะฤดูแต่งดอกก็จะจ้างมาแต่งดอกฤดูโยงก็คือถ้ามันมีลูกเสร็จเราก็จะต้องมาโยงลูกเพราะว่าถ้าบางทีลมแรงอะไรเงี้ยลูกมันร่วงได้เราก็จะต้องมาโยงต้นโยงลูกทุเรียนเสร็จแล้วเราก็จะต้องมาตัดแล้วก็จ้างคนมาตัดจ้างคนมาหาบ ลงจากเขาเอาไปขายแล้วก็ทุเรียนส่วนใหญ่เนี่ยเราก็จะส่งออกนะคะไปขายซึ่งก็จะส่งออกจีนนะคะเป็นส่วนใหญ่เนาะแล้วก็เราก็จะคัดเกรด A B C D อะไรอย่างเงี้ยนะคะ ที่ของเราก็คือหมดแค่นี้นะคะ ก็คือตรงนี้ก็คือทางขึ้นไปสวนเราตรงนี้ก็หมดแล้วก็เป็นที่ของคนอื่นไปนะคะ แต่ว่าทางขากลับมันแฉะมากมันลื่นมากสลิมน่าจะต้องแบบเดินเป็นแบบกิโล2กิโลเลยเพราะว่าขามาเนี่ยสลิมมารถยนต์กับพ่อนะคะ แล้วก็พ่อนะเขาต้องทำงานต่อนะคะ เหลือที่ต้องตัดแต่งดอกอีกประมาณ 5-6 ต้น ซึ่งสลิมก็จะต้องเดินตามเกตไปเกตก็จะขับมอเตอร์ไซค์เพราะเกตไม่กล้าให้เขาซ้อนนะคะกลัวจะล้มอ่ะกลัวจะแบบอุบัติเหตุเกตก็ขับรถไม่ค่อยเก่งนะคะ ไม่ค่อยมั่นใจในฝีมือตัวเองเท่าไหร่ เอาละค่ะมาถึงคลองวัดใจ <laughs> เมื่อกี้มานะคะ ติดหล่มตรงกลางน้ำพ่อต้องลงมาช่วยยกนะคะ แล้วรอบนี้ไม่มีพ่อมาช่วยยกเกดจะไปได้ไหม ก็คือถ้าเกิดคนที่มาบ่อยเขาก็จะชำนาญทางเขาจะรู้ว่าตรงไหนที่มันไม่มีหินนะคะ แต่ว่าพ่อบอกให้เกดไปข้างๆฝั่งนี้ถ้าฝั่งนี้มันจะลึก ไป มาได้ด้วยอ่ะ ไม่ติดลมเลยนะคะ ไปขึ้นข้าม ไป เดี๋ยว ตรงนี้นะคะสลิมก็ซ้อนไปได้ เพราะว่ามันทางมันแบบว่ามันไม่เป็นโคลนละเราจะไปเดินตรงนู้นอีกนิดนึงนะคะ เย้ <laughs> ผ่านเส้นทางโหดร้ายมาแล้วนะคะ จ้า
Hello.
จ้า มาจากสวน
Bye bye. Huh?
อยากเขาไล่ไห้ ตื่นหรอ ไม่ใส่
Aşkım, I'm dört.
เพื่อน อยู่โกตุบายกาแฟ
<laughs>
ขอตังค์หน่อยสัก100ไปซื้อกาแฟ ฮัลโหล พอเหรอเรียบร้อยแล้วจ้า
We work 5 minutes.
<laughs> เบิกตังค์ค่าทำสวนนะคะ
<laughs>
ไปร้านกาแฟกัน
ไปให้ยังก็ไปสวนไปให้ยังก็
ไปแต่งดอกทุเรียนเฟยแล้วก็ยาง ยางอ้อมไห้อยู่ไม่เอายางบ่ซื้อกาแฟ เดี๋ยวเราจะไปร้านกาแฟนะคะ ไปซื้อกาแฟ สลิมยังไม่ได้กินกาแฟเลยเช้านี้นะคะ เราจะไปซื้อกาแฟเสร็จแล้วเดี๋ยวก็มาอาบน้ำเดี๋ยวสลิมก็จะเตรียมทำงานนะคะทุกคน เปลี่ยนพลขับแล้วคันนี้ เกียร์ automatic สลิมขับได้ มาเร็วมาหาแม่เร็ว คิดถึงแม่ไหมครับ มาชี มาชี ทำไมเบ่งอื้อเหรอตรงนั้นน่ะ มาเร็ว อ้าว สลิมมาถึงก็ทำงานแล้วนะคะ อาบน้ำแล้วก็มาทำงาน ค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะ เกดก็คงต้องขอตัวปิดคลิปวิดีโอเพียงเท่านี้นะคะ เราก็คงไม่มีอะไรแล้วเดี๋ยวเกดก็อยู่บ้านทำงานช่วยแม่ขายของอะไรอย่างเงี้ยนะคะสลิมก็ทำงานไปแล้วก็เลี้ยงโครายอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ก็เดี๋ยวเราเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ ถ้าเกิดชอบวิดีโอของเราก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe
กดไลค์กดแชร์กด Subscribe ครับ
เป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะ บ๊ายบาย บ๊ายบาย